ช่วงนี้สภาพอากาศเนี่ยฟ้าฝนมันเริ่มที่จะไปตกหนักแถวทางภาคใต้ ฝนทั้งตกหนักคลื่นลมก็แรงปรากฏว่ามีเหตุการณ์พัดเรือพระวัดยางงามคุณผู้ชมล่มกลางทะเลสาบสงขลาทั้งพระสงฆ์แล้วก็ชาวบ้านอีก4รายในเรือต้องลอยคอกลางทะเลสาบแต่ว่ารอดหวุดหวิด
ค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยไปพบและช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยขึ้นฝั่งที่พัทลุงนะครับเป็นเหตุการณ์ช่วงประมาณ 5 ทุ่มเมื่อคืนนี้ครับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยของจังหวัดพัทลุงหลายหน่วยงานเลยแล้วก็มีชาวบ้านในชุมชนลำปำรวมทั้งพระใบดีกายศยโสธโรซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดยางงามนะครับร่วมกันนำทั้งเรือท้องแบนเรือหางยาวเรือกู้ภัยเครื่องมือสื่อสารออกไปช่วยกันค้นหาพระภิกษุสงฆ์1รูปและคณะนะครับเป็นชาวบ้านรวมอีกทั้งหมดเนี่ย5คน
อืม
นะครับก็นำเรือพระจากอำเภอระโนดจังหวัดสงขลากลับมาที่วัดหลังจากมีการแข่งขันเรือพระเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาก่อนจะเกิดเหตุนะครับแต่ช่วงที่นำเรือพระกลับมาที่วัดยางงามช่วงนั้นฝนตกหนักและมีคลื่นลมแรงคุณผู้ชมครับทำให้เรือพระเนี่ยอับปางกลางทะเลสาบสงขลานะครับ ทั้งหมดเนี่ย5คนไร้การติดต่อหลังจากนั้นเรียกว่าค้นหากันตลอดทั้งคืน
ค่ะ
ท่ามกลางพายุที่แรงฝนก็ยังตกหนักต่อเนื่องซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยก็ไม่พบผู้สูญหายเลยนะฮะ
อืม
จนต่อเนื่องมาเนี่ยตอนสายของวันนี้ที่บริเวณศาลาหาดแสนสุขลำปำในอำเภอเมืองพัทลุงพระใบดีกายศยโสธโรเจ้าอาวาสกับทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยทั้งในแล้วก็ในต่างจังหวัดก็มา
ค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยของรัฐก็มาร่วมกันวางแผนค้นหาอีกรอบหนึ่งนะครับญาติพี่น้องของผู้สูญหายก็มาด้วยชาวบ้านที่ทราบข่าวก็มายังจุดดังกล่าวเยอะแยะไปหมดเลยคุณผู้ชม ภายหลังเนี่ยทราบว่า ผู้ที่อยู่ในเรือที่สูญหายไปนะฮะก็มีพระอภิวุฒโนนะฮะอายุ 46 ปีซึ่งเป็นพระลูกวัดยางงาม มีทางคุณทัศนพงษ์หนูกลับนะครับแล้วมีคุณอดิศักดิ์อ่อนแก้วมีเด็ก2คนด้วยนะครับเด็กหญิงสุพิชชาช่วยกลับกับเด็กชายธีรศักดิ์ช่วยกลับ2คนนี้เป็นพี่น้องกัน
ค่ะ โอ้เมื่อกี้เจอกันกอดกันดีใจอะค่ะรอดกันได้
รอดกันได้แล้วเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยช่วยมาได้นะครับเพราะว่าตอน
อืม
7:30 นเนี่ยทางเจ้าอาวาสวัดยางงามพระใบดีกายศเนี่ยได้รับแจ้งจากนายเกษมเจิมขวัญซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านในหมู่ 9 ตำบลเกาะใหญ่ของอำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลาเนี่ยบอกว่าพบผู้ประสบภัยที่เรือล่มแล้วนะฮะ ทั้ง 5 คนเนี่ยอยู่กลางทะเลสาบสงขลาที่ห่างจากบริเวณหาดแสนสุขลำปำไปประมาณ 20 กิโลเมตร ทั้ง 5 คนลอยคอเกาะเรืออยู่
ค่ะ
นะครับก็สามารถนำกลับมาบริเวณหาดแสนสุขลำปำแล้วก็นำทั้ง 5 คนเนี่ยส่งโรงพยาบาลพัทลุงแล้วท่ามกลางความปิติยินดีของบรรดาญาติพี่น้องที่รุ้นกันใจจดใจจ่อเลยนะครับทางท่านเจ้าอาวาสวัดยางงามเขาเล่าแบบนี้ฮะว่าท่านเล่าว่า
อืม
10 ตุลาคมเนี่ยนำเรือพระพร้อมกับฝีพายไปแข่งเรือพระเนื่องในงานประเพณีลากพระของเทศบาลตำบลระโนดจังหวัดสงขลา อุปกรณ์ตกแต่งเรือพระที่เทศบาลตำบลระโนดช่วยกันบรรทุกไปนะครับเรือพระก็จะใช้เครื่องหางยาวเนี่ยวิ่งตามทะเลสาบสงขลา
ค่ะ
เมื่อวานนี้หลังจากทำการแข่งขันเรือได้รับรางวัลรองชนะเลิศอะไรมาเรียบร้อยเงินรางวัลต่างๆทางพระในวัดกับฝีพายก็ได้นำเรือเนี่ยกลับมาแต่ว่าทั้ง5ท่านซึ่งก็รวมถึงพระลูกวัด1รูปเนี่ยนะครับพอนำเรือกลับมาอยู่ในช่วงทะเลสาบสงขลาเนี่ยถึงกลางทะเลฝนตกหนักคลื่นลมแรงทำให้เรือล่มไปแล้วขาดการติดต่อแต่มั่นใจว่าในเรือเนี่ยมีเสื้อชูชีพแล้วมีแกลลอนน่าจะสามารถพอที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยอยู่กลางทะเลสาบอยู่ได้นะครับซึ่งพระลูกวัดพระอภิวุฒิเป็นพระที่อยู่ในเรือที่ล่ม
อืม ค่ะ
เล่าว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเรือออกมาจากกลางทะเลสาบประมาณสัก 4-5 กิโลเมตรตอนนั้นจังหวะที่บอกว่ามีฝนตกคลื่นลมแรงนะครับคลื่นเนี่ยสูงประมาณ2เมตร มาปะทะกับเรือทำให้เรือล่มกลางทะเลสาบทุกคนก็พยายามที่จะช่วยเหลือมีเด็ก2คนใช่ไหมฮะในเรือเป็นลำดับแรกก่อนเลยนะครับและหลังจากนั้นทุกคนก็เกาะลำเรือเอาไว้อย่างแน่นเลยพอคลื่นลมสงบลงนะครับก็ให้เด็กเนี่ยขึ้นไปนั่งบนท้องเรือคือเรือมันจะพลิกคว่ำ
ค่ะ อืม
ให้เด็กไปนั่งรออยู่ตรงนั้นนะครับข้างบนพอมาตอนเช้าชาวบ้านเขาออกตามหาเห็นแบบนั้นเลยใช้เสื้อเนี่ยโบกสะบัดขอความช่วยเหลือสุดท้ายก็ช่วยเหลือมาได้ปลอดภัยทั้ง5ชีวิตฮะ
ค่ะก็ขึ้นมาต้องตรวจร่างกายกันก่อนนะเพราะว่าลอยคออยู่หลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ